ทีนี้นะคะเรามาพูดคุยเกี่ยวกับมิติของตลาดบอนด์ไทยสักหน่อยนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่เราเห็นภาคเอกชนออกบอนด์มาลดต้นทุนล็อกต้นทุนนะคะเพราะว่าดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นนะคะก็แน่นอนว่าถ้าเขาต้องการลงทุนนะคะหรือว่าต้องการที่จะ ใช้เงินเนี่ยนะคะสิ่งที่ภาคเอกชนจะทำก็คือออกตราสารหนี้มาเพื่อให้อัตราดอกเบี้ยยังไม่เขย่งขึ้นไปนะคะซึ่งล่าสุดเป็นอย่างไรไปพูดคุยกับคุณสงวนจุงสกุลค่ะผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสผู้บริหารฝ่ายทีม Investment and Markets Research ของธนาคารกรุงไทยนะคะอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะคุณสงวนค่ะ
สวัสดีครับพี่สงวนครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่านและก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับพี่สงวนครับตอนนี้ดอกเบี้ยก็ทั่วโลกเลยขาขึ้นเนี่ยนะครับดังนั้นก่อนหน้านี้มีการประเมินนะครับว่าต้นทุนของรัฐบาลและบริษัทต่างๆก็น่าจะเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับบ้านเราเองซึ่งดอกเบี้ยเนี่ยยังถือได้ว่าแตกต่างกับสหรัฐค่อนข้างเยอะนะครับต้นทุนการออก
ค่ะ
Bond ในบ้านเราจะเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหนครับพี่
แม้ว่าดอกเบี้ยนโยบายบ้านเราจะขึ้นช้ากว่าคนอื่นนะครับแต่ว่า yield curve หรือว่าต้นทุนการระดมเงินทุนเนี่ยทั้งรัฐและเอกชนนี้ปรับขึ้นสูงตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ
อืม
ผมอยากจะสาเหตุหลักๆก็นอกจากการขึ้นดอกเบี้ยทั่วโลกแล้วนะครับผมอยากจะ ชี้ไปที่ความอ่อนแอแล้วก็ต้นทุนที่สูงขึ้นของตลาด ทุนต่างประเทศด้วยนะครับคืออย่างภาพปีนี้เนี่ยครับ ยอดคงค้างของตลาดตราสารหนี้บ้านเราเป็น new high ใช่ไหมครับประมาณ 15.5 15.6 ล้านล้านเนี่ยถือว่าเป็นการแซงหน้ายอดคงค้างของตลาดสินเชื่อแบงก์พาณิชย์เป็นครั้งแรกนะครับซึ่งปัจจุบันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 14.7 14.8 ล้านล้านบาทนะครับแล้วเราก็บอกว่าปีนี้เนี่ยการออกหุ้นกู้ในประเทศเราเนี่ยเป็น new high ใน1ปีปฏิทินประมาณ 1.2 1.3 ล้านล้านนะครับแต่ถ้าไปดูตลาดหุ้นกู้ต่างประเทศในรูปสกุลเงินดอลลาร์นะครับ การออกหุ้นกู้ปีนี้ของเขาต่างประเทศเนี่ยแค่ประมาณแค่ครึ่งเดียวของปีที่แล้วเท่านั้นเองนะครับเพราะอะไรเพราะว่ามันแพงมากจนเกินไปจนกระทั่ง
อืม ค่ะ
นิติบุคคลต่างๆนะครับที่ปกติเขาก็จะออกหุ้นกู้ทั้งในประเทศเขาแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยมันแพงจนกระทั่งเขาหันกลับมาออกหุ้นกู้ในประเทศตัวเองอันนี้เนี่ย เช่นนะครับยกตัวอย่างเช่นสถาบันการเงินของไทยเราเองหรือว่า บริษัทขนาดใหญ่ที่ปกติเขาก็จะออกหุ้นกู้ทั้งในและต่างประเทศเนี่ยเพราะต่างประเทศแพงมากเนี่ย demand for cash มัน ลักษณะการออกหุ้นกู้ก็จะมุ่งเป้ากลับเข้าสู่ประเทศตัวเองนะครับเป็นอย่างนี้ทุกประเทศ รวมทั้งเราจะมีบริษัทบรรษัทข้ามชาติขนาดใหญ่ที่ประกอบกิจการในประเทศนะฮะปกติเขาก็จะออกหุ้นกู้ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยหรือว่ากู้เงินจากบริษัทแม่หรือแบงก์ต่างประเทศเนี่ยพอหุ้นกู้ต่างประเทศมันแพงเนี่ย มันก็เลยกลับเข้ามากู้เงินในประเทศเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าความอ่อนแอในตลาดเครดิตต่างประเทศเนี่ยมันก็ซึมผ่านเข้ามาใน ตลาดทุนของประเทศไทยด้วยอันนี้ก็จึงเห็นได้ว่าตลาดทุนไทยเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของตลาดทุนโลกแล้วก็เชื่อมโยงกันอยู่นะครับคราวนี้อันนี้เป็นฝั่ง supply ของตัวหุ้นกู้ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า เป็นแรงกดดันที่ demand for cash demand for funding หรือการต้องการการออกหุ้นกู้เนี่ยถาโถมเข้ามาในประเทศนะครับคราวนี้ไปดูฝั่ง demand บ้างนะครับฝั่งผู้ลงทุนเนี่ย ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นนักลงทุนสถาบันนะฮะตั้งแต่โควิดเป็นต้นมานี่ยังไม่ฟื้นตัวดีนะครับก็เพราะว่าอะไรเพราะว่า ตลาดตราสารหนี้บ้านเราเนี่ยอยู่ในภาวะหมีมาเกือบ2ปีแล้วนะครับถ้าดูที่
อืม
total return หรืออัตราผลตอบแทนรวมของพันธบัตรบ้านเราเนี่ยปีที่แล้วนี่ลบไป 5% ปีนี้9เดือนกว่าๆนี่ลบไปแล้ว 8% นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดหมีจึงไม่สามารถที่จะดึงดูดสภาพคล่องเข้ามาในตลาดแล้วก็แปลงเป็นเงินลงทุนในตราสารหนี้ได้ดีอย่างที่ควรจะเป็นนะครับอันนี้ก็จึงทำให้ความไม่สมดุลของ demand และ supply เนี่ยเลยทำให้ ต้นทุนการกู้เงินดูแล้วแพงขึ้นนะครับแล้วก็แนวโน้มแบบนี้เนี่ยน่าจะยังดำรงอยู่ไปจนถึงปีหน้าด้วยนะครับผม
ค่ะ ทีนี้ถ้ามองแบบนี้แล้วความน่ากังวลใจของนิติบุคคลหรือว่าภาคเอกชนไทยในการระดมทุนที่ต้นทุนแพงขึ้น ในแง่ของภาระหนี้เดิมนะคะจะมีความเสี่ยงต่อการผิดนัดชำระหนี้หรือเปล่าเพราะว่าในการนำทุนเดิมไปหารายได้เพื่อสร้าง income กลับมาก็อาจจะไม่ง่ายเหมือนเดิมเราประเมินความเสี่ยงตรงนี้ยังไงบ้างคะ เท่าที่เห็นในตลาด
ครับ ครับถ้าดูตามตัวเลขของสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยนะครับเรามีหุ้นกู้ที่มีปัญหาในปัจจุบันเนี่ยน่าจะยังไม่เกิน 20,000 ล้านบาทนะครับ
อืม
ถ้าเทียบกับยอดคงค้างโดยรวมของทั้งหุ้นกู้ทั้งหมดทั้งระบบเนี่ยประมาณ 4.2 ล้านล้านก็ถือว่าไม่ถึงครึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับก็ยังไม่ได้มากนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับ NPL ของระบบแบงก์พาณิชย์อยู่ประมาณ 3% นะก็ถือว่าไม่ได้น่ากังวลมากแต่ว่าถามว่า default risk หรือความเสี่ยงการผิดนัดชำระหนี้เนี่ยผมคิดว่าบริบทปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่น่าจะไปถึงจุดนั้นและไม่น่าไปถึงจุดนั้นนะฮะแต่ถ้าถามว่า credit risk หรือความเสี่ยงของเครดิตเนี่ยสูงขึ้นไหมก็ต้องยอมรับว่าสูงขึ้นนะครับเพราะว่าต้นทุนทางการเงินเนี่ย มันสูงขึ้นต่อทุกคนในทั้งระบบเศรษฐกิจนะครับคำถามก็คือว่า บริษัทเนี่ยที่กู้เงินจะบริหารจัดการต้นทุนนี้ได้ดีแค่ไหนนะครับ บริษัทนี้สามารถที่จะส่งผ่านต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้นเนี่ยไปยังผู้บริโภคได้ดีแค่ไหนครับ
ค่ะ
หรือบริษัทนี้มี market share หรือว่ามีลักษณะเป็น leadership ในอุตสาหกรรมของตัวเองได้ดีแค่ไหนนะครับซึ่งต้องบอกว่าบริษัทที่ออกหุ้นกู้ ในบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นบริษัทที่มีขนาดใหญ่มีอำนาจต่อรองนะครับแล้วปกตินี่เขาก็จะมีการกู้เงินจากแบงก์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาก็จะ เพิ่มช่องทางในการระดมเงินทุนเข้ามาในตลาดหุ้นกู้ด้วยนะครับแล้วการออกหุ้นกู้ในบ้านเราเนี่ยก็ ต้องผ่านขั้นตอนเยอะนะครับก็คือว่ามีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือนะครับต้องผ่านการเปิดเผยข้อมูลกับกลต.นะครับทางสถาบันการเงินที่ขายหุ้นกู้กับนักลงทุนเองเนี่ยก็มีขั้นตอนในการคัดเลือกนะครับแล้วในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ก็ยิ่งต้องเข้มงวดยิ่งขึ้นนะครับก็จึงทำให้เชื่อว่าแม้ว่า credit risk สูงขึ้นแต่ว่าเรายังไม่คิดว่า ความเสี่ยงในเชิง default risk ที่เป็นแบบ systemic หรือว่าความเสี่ยงอย่างเป็นระบบเนี่ยสูง เราคิดว่ายังไม่สูงขึ้นนะครับครับผม
ค่ะ
ครับครับพี่สงวนครับจากการที่ต้นทุนทางการเงินขึ้นยังไงก็ตามมันต้องส่งผลต่อเศรษฐกิจธุรกิจไม่มากก็น้อยจะส่งผลต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจมากน้อยขนาดไหนครับพี่
ครับอันนี้ผม ก็ต้องยอมรับว่ามีผลแน่นะครับอันนี้ยังดีนะที่บ้านเรานี้ยังไม่ได้มีแนวโน้มที่เป็นเกิดเศรษฐกิจถดถอยเหมือนในสหรัฐหรือในยุโรปนะครับอันนี้ถึงทางแบงก์ชาติถึงย้ำแล้วย้ำอีกนะครับว่าวิธีการที่เหมาะสมในการขึ้นดอกเบี้ยนะครับก็ต้องเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับแต่อย่าว่าแต่เศรษฐกิจขยายตัว ลำบากนะครับ ตัวบริษัทเองก็อาจจะต้องตั้งรับนิดนึงนะครับถ้าเรายังพอจำกันได้เนี่ยก่อนวิกฤตโควิดเนี่ย เราจะเห็นข่าวคราวของการซื้อขายกิจการข้ามชาติขนาดใหญ่นะครับเช่น บริษัทไทยเนี่ยซื้อกิจการในต่างประเทศนะเป็นขนาดใหญ่หรือว่าซื้อกิจการในประเทศนี่แหละนะครับแต่ว่า เจ้าของเดิมเนี่ยเป็นนักลงทุนต่างประเทศนะครับพอการซื้อขยายกิจการขนาดใหญ่เนี่ยมันมีต้นทุนถูกมัน ก็ทำได้นะครับก็จะเกิด
อืม
การจ้างงานอะไรต่างๆแต่ตั้งแต่โควิดเป็นต้นมาเนี่ยเราก็จะ ไม่ค่อยได้ยินข่าวแบบนี้อีกนะครับหรือมีน้อยลงนะครับหรือยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันที่ต้นทุนสูงขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ทุกคนก็ต้องกลับมาคิดครับว่าผลตอบแทนจากการซื้อ การขยายตัวการขยายธุรกิจเนี่ยมันคุ้มค่ากับความเสี่ยงหรือไม่นะครับหรือว่าต้นทุน การกู้เงินที่สูงขึ้นนี่มันจะสามารถจัดบริหารจัดการได้ดีแค่ไหนนะครับแต่ว่า ตัวบริษัทขนาดเล็กเองก็ตามก็ต้องอาจจะต้องกลับมานะครับทำ scenario analysis นะครับว่าต้นทุนทางการเงินในปีนี้เท่านี้แล้วปีหน้าเท่านั้นเนี่ยเราจะต้องปรับตัวอย่างไรหรืออาจจะต้องมีการขยายแหล่ง เงินกู้นะครับหรือว่าต้องมีการสื่อสารกับตลาดทุนสื่อสารกับนักลงทุนนะครับโปร่งใส เพื่อให้สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนแล้วก็รวมทั้งสร้างความเชื่อมั่นให้กับสถาบันการเงินด้วยนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยข้อเสียข้อดีอย่างหนึ่งนะครับที่เห็นก็คือว่า ตลาดหุ้นกู้เนี่ยมี ก่อนโควิดเนี่ย ตลาดหุ้นกู้เป็นตลาดของผู้ขายนะครับเวลา ผู้ซื้อแย่งกันซื้อนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
เวลาขายหุ้นกู้เนี่ยผู้ขายแย่งกันขาย นะครับเพราะว่าอำนาจต่อรองมันกลับมาอยู่ที่ผู้ซื้อมากขึ้นนะครับ
อา
ดังนั้นเนี่ยเราในฐานะผู้ลงทุนเนี่ยเราก็ไม่ต้องรีบร้อนเหมือนที่ผ่านมาก็ได้นะครับ
อืม
แล้วก็พิจารณาสุขภาพของ บริษัทผู้ออกหุ้นกู้นะครับคือวิธีการเลือกหุ้นสามัญกับเลือกหุ้นกู้เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ เลือกหุ้นกู้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเน้นไปที่การเติบโตของกำไรนะครับแต่เราดูที่ความแข็งแรงของงบดุล ดูว่ามีบริษัทเนี่ยมีภูมิคุ้มกันต่อแรงกระแทกทางเศรษฐกิจได้ดีแค่ไหนนะครับอันนี้ก็จะทำให้เรา
อืม
ลงทุนไปได้อย่างยาวๆแล้วก็สบายใจ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะคุณสงวนแนะนำไหมคะอย่างงบดุลที่ต้องดูเนี่ยนะคะควรดูตรงไหนเป็นพิเศษสำหรับใครที่อยากซื้อหุ้นกู้โดยเฉพาะอาจจะมีหุ้นกู้ rating investment grade ด้วยหรือว่า เป็นหุ้นกู้ที่ไม่ใช่ investment grade แต่ให้ดอกเบี้ยสูงๆเราควรดูส่วนไหนเป็นสำคัญในการตัดสินใจว่าบริษัทเนี้ยน่าจะมีศักยภาพนะคะในการชำระคืนได้ในอนาคตจะ3ปี5ปีตามรอบของอายุหุ้นกู้ก็ตามเนี่ยค่ะ
ครับนอกจากการดูงบการเงินในลักษณะที่เน้นไปที่ดูความสามารถในการชำระคืนนะครับดู leverage ratio นะครับ <coughs> ก็อยากให้ดูแบบนี้ด้วยครับว่า ผู้ออกหุ้นกู้นี่ควรจะต้องเปิดเผย ความสามารถในการกู้เงินในช่องทางอื่นๆได้ด้วยนะครับเช่น มีการเปิดเผยแผนที่ชัดเจนว่าถ้าหุ้นกู้เนี่ยมีความยากลำบากในการ roll over หรือออกหุ้นกู้ชุดใหม่เนี่ยเขาสามารถที่จะมีวงเงิน กู้เงินจากธนาคารพาณิชย์เพื่อมารองรับอย่างนี้เป็นต้น นะครับก็จะทำให้นักลงทุนเชื่อมั่นนะครับแล้วก็รวมทั้งการเปิดเผยข้อมูลต่างๆนะครับยิ่งโปร่งใสนี่จะทำให้ผู้กู้เงินนี่มีความเชื่อมั่นแล้วก็สบายใจ นะครับแล้วก็อยากจะให้ผู้ซื้อหุ้นกู้ในลงทุนหุ้นกู้เนี่ยก็อ่านรายงานของบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือด้วยนะครับแล้วก็ติดตามสุขภาพให้ดีนะครับว่าอันดับความน่าเชื่อถือเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างซึ่งก็อาจจะมีการอัปเกรด
อืม
downgrade ได้นะครับอันดับความน่าเชื่อถือที่เวลาตามเวลาที่ผ่านไปครับ
ค่ะ
อืมนะ
เฟิร์นขอถามเพิ่มอีกนิดหนึ่งเพราะว่าเฟิร์นเชื่อว่าหลายคนเป็นก็คือพอเห็นว่าดอกเบี้ยขาขึ้นตอนนี้หุ้นกู้ดอกก็ยังไม่ดีมากนะคะรอก่อนดีไหมคะคุณสงวนว่าเดี๋ยวสักปีหน้านะคะพอดอกเบี้ยขึ้นชัดขึ้นเนี่ยเราอาจจะได้ยิวมากขึ้นมองยังไงคะสำหรับคนที่คิดแบบนี้
ก็ คือแบงก์เนี่ยก็ทยอยปรับขึ้นดอกเบี้ยมาแล้วนะครับคือถ้าเรารีบลงนะครับมันก็จะได้ดอกเบี้ยเร็วขึ้นนะครับ
อืมๆ
คือเชื่อว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันจะค่อยๆปรับขึ้นก็จะรอก็ได้แต่ว่าถ้าลงทุนเร็วก็ได้ดอกเบี้ยก่อนถ้าลงทุน
ตรงไปตรงมา
อืม
ช้าเนี่ยระหว่างนี้เราก็ถือเงินสด มันก็จะทำให้ได้ดอกเบี้ยน้อยดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราทยอยได้นะครับทยอยไปเรื่อยๆเพราะว่า
ค่ะ
เงินสดที่ idle หรือค้างเอาไว้เนี่ยมันก็ไม่เกิดผลประโยชน์นะครับแล้วก็ทยอยไปได้เรื่อยๆครับ
อือหือ
อืม
ค่ะ
นะชัดเจนมาก
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับพี่สงวนครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณสงวนจุงสกุลนะคะผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสผู้บริหารฝ่ายทีม Investment and Market Research นะคะของธนาคารกรุงไทยก็ชัดเจนนะคะว่าจริงๆแล้วตราสารหนี้คงค้างนิวหายนะคะก็ถือว่าจริงๆตัวเลขเนี่ยมากกว่าสินเชื่อของธนาคารพาณิชย์เป็นครั้งแรกเลยนะคะพูดง่ายๆก็คือทางด้านของนิติบุคคลเนี่ยนะคะเขาระดมทุนผ่านตลาด Bond มากกว่าขอกู้กับสถาบันการเงินนะคะเป็นครั้งแรกแต่ว่าถ้าไปดู supply ก็ต่างประเทศแผ่วทีเดียวนะคะแล้วก็บ้านเราก็ตอนนี้ก็เช่นกันคือดูเหมือนเป็นตลาดของฝั่ง demand หรือว่าผู้ซื้อมีตัวเลือกมากยิ่งขึ้นใจเย็นๆนะคะเห็น Bond ออกมาดอกดีๆเข้าไปดูไส้ในก่อนไปดูงบดุลก่อน coverage ratio ก่อนไปดูศักยภาพถ้าเขาไม่สามารถ roll over ได้เขามีวิธีการระดมทุนในรูปแบบไหนได้บ้างนะคะก่อนที่จะตัดสินใจด้วยเหมือนกันค่ะพี่วิทย์คะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ